ใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมได้ค้นพบบางอย่างครับ ความเหนื่อยนั้นก็กลับขึ้นจากน้ำเข้ามาในตัวผมทันทีนะครับ เมื่อผมไปเจอกับโคตรเนินเฮียเสียงคลิป เนินแค่เนี้ยนะไม่ได้กินพี่หรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหัน โจโจ้ Hi hello วันนี้ร่างกายต้องการระยะทางที่เพิ่มขึ้น จึงลองปั่นจาก Bang Saen ไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระดู ระยะทางรวม 21 กิโลเมตรเลยนะ ปั่นไปอะคงถึงแน่แท้แหละ แต่ปั่นกลับน่ะ <laughs> ไม่แน่ มุ่งหน้าตรงจากทางรถไฟมาเรื่อยๆ พอถึงแยกไฟแดงถนนเลียบหนองมนแล้วเนี่ย เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายระวังอย่าลืมดูรถทางขวาด้วยเด้อ หลังจากที่เลี้ยวซ้ายมาแล้วเนี่ย เราก็พุ่งตรงยาวๆเลย วันนี้ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ ได้ออกแรงตั้งแต่เริ่มต้นเลย ออกปั่นรอบนี้ ตอนแรกก็กะจะไปปั่นรอบอ่างเก็บน้ำบางพระให้ครบ1รอบนะครับ แต่พอดีว่ากลับจากคาเฟ่กรีนเดย์ช้าไปหน่อย เลยตัดสินใจออกปั่นเลย โอ้โหถึงถนนใหญ่แล้ว พอถึงแยกไฟแดงถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มุ่งตรงวิ่งตามถนนสุขุมวิทไปแบบยาวๆได้เลยฮะ ตอนที่ปั่นออกถนนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแย่นะ เพราะข้างทางเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียว ไหล่ทางก็ค่อนข้างใหญ่ รู้สึกค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เพราะถนนเป็นถนน3เลน ค่อนข้างที่จะกว้าง รถยนต์เขาก็จะไม่ค่อยอยู่เลนซ้ายเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะโดนสอยจริงๆก็คงจะเป็นพี่ๆรถเครื่องนี่แหละฮะ <laughs> ปั่นมาถึงปั๊มปตท.บางพระแล้ว ถ้าเลี้ยวซ้ายซอยที่เลยปั๊มไปเนี่ย ก็ไปอ่างเก็บน้ำได้เหมือนกันเด้อ แต่ผมไม่ไปอ่ะ เล่นตัวนิดนึง มีหลายทางนะครับที่จะไปอ่างเก็บน้ำบางพระได้นะครับ แต่ผมจะไปเข้าที่แยกไฟแดงที่บางพระเลยนะครับ แอะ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  ตรงนี้เจอประจำนะครับ ย้อนกันตลอด ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยนะครับ ยูเทิร์นก็เลยไปอีกนิดเดียว ผมหวังอยากให้ทุกคนคิดได้นะครับ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมและไม่มักง่ายทำอะไรที่ตัวเองก็รู้ว่าไม่ดี แต่ก็ยังจะแถว่าคนอื่นเขาก็ทำกันนะครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ แยกไฟแดงบางพระ <laughs> ยังไม่ถึงอ่างง่ายๆนะครับ จากตรงนี้ก็เสียวตูดเหมือนกันนะครับเนี่ย เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยกันนะครับ เพื่อที่จะไปถึงที่หมายของเรากัน เย้ ใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมได้ค้นพบบางอย่างครับ แอ่งซ้ายข้างทางเนี่ยครับ ที่เป็นแอ่งใหญ่ๆ ผมลองเผลอลงไปนะครับ ความรู้สึกตอนที่ลงไปนะครับ เหมือนโดนทรายดูดเลยครับ ตอนที่ขี่อะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะลึกขนาดนี้นะครับ บ่อทราย ดีนะครับที่รีบปั่นออกมาก่อนนะ ไม่อย่างนั้นผมคงโดนดูดหายเข้าไปทั้งตัวแน่เลยครับ ยังดีที่ตอนลงไปนั้นนะครับไม่ได้ถ่ายและจับแฮนด์2มือนะครับไม่งั้นคอนเทนต์ผมเปลี่ยนแน่นอนครับวันนี้ เย้ เรามาถึงแล้วนะครับที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับปั่นมาตั้งนานปั่นมาทั้งทางนะครับเพิ่งรู้ว่าไม่ได้เปิดไฟท้ายมาฮะผมชอบไฟแบบกระพริบนะครับตั้งเป็นไฟกระพริบเลยฮะ
พอเปิดไฟกระพริบผมก็จะรู้สึกไปเองว่าคันข้างหลังเขาจะเห็นผมแน่นอนเพราะว่าไฟมันกระพริบไปแยงตาเขานะ
เมื่อมาถึงหน้าประตูแล้วนะครับเราก็จะรุดหน้าเข้าไปในอ่างเก็บน้ำกันเลยนะครับไปพอเข้ามาแล้วก็รู้สึกได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์ของธรรมชาตินะครับต้นไม้กับทุ่งหญ้าที่เขียวขจีทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายจากการปั่นรถถีบมาทั้งทาง เหมือนเอาความเหนื่อยมาโยนทิ้งลงในน้ำในอ่างเก็บน้ำบางพระนี้นะครับ แต่อยู่ดีๆ ความเหนื่อยนั้นก็กลับขึ้นจากน้ำเข้ามาในตัวผมทันทีนะครับเมื่อผมไปเจอกับโคตรเนินเฮียเสียงพลิกเสียงพลิก ขนาดผมยังไปไม่ถึงนะครับเหมือนกับได้ยินเสียงคำท้าจากเนินนั้นว่าโอหังแน่จริงก็เข้ามาทำให้ผมใจเต้นตุ้มๆต่อมๆอยากจะรีบเข้าไปบวกกับเนินนั้นแบบเดี๋ยวนี้เลยนะและผมก็ตัดสินใจนะครับ ว่าผมจะพิชิตเนินนี้ให้ได้ <laughs> เนินแค่เนี้ยนะไม่ได้กินพี่หรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันอย่าเขารู้หมดแล้วว่าไปไม่ถึงเนี่ย
ก็มันไปไม่ไหวอ่ะ ขาจะแตกแล้วเนี่ย
สุดท้ายก็ต้องเข็นขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝึกแล้วจะมาแก้แค้นแกไอ้เนินเอ้ย หลังจากรอดจากเนินสุดโหดนั้นมาแล้วนะครับเราก็ควรแวะชมวิวสวยๆริมอ่างเก็บน้ำบางพระกันหน่อยนะครับ อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าอากาศสดชื่นขึ้น 300% ถ้าเราเลยจากตรงนี้ไปจะเป็นถนนเส้นรอบอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่เห็นเขาปิดอยู่นะครับต้องลองถามเจ้าหน้าที่แถวนี้ดูหน่อยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยออกไปข้างนอกได้ไหมครับ พี่ครับตรงนี้ออกไปข้างนอกนั้นได้ไหมครับ
พอจะมีสัก200มั้ย
โอเคครับเราปั่นกลับกันดีกว่าครับ ผมลงมาจากเนินด้วยความแรงและความเร็ว มาแตะ top speed ที่จุดสูงสุดนะครับน่าจะประมาณ 55-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ที่ใช้คำว่าประมาณเนี่ยเพราะความ fail ได้เริ่มถือกำเนิดขึ้นมาแล้วครับนาฬิกาที่ผมใส่มาเนี่ยมันเทผม อยู่ดีๆนาฬิกาก็ reset ตัวเองในเหตุการณ์ถัดไปหลังจากนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราเดินทางกลับกันดีกว่าฮะ แต่แล้วความเฟลก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง ก็หลังจากปั่นมาจากอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ เราก็ใกล้จะถึงบ้านกันแล้วเนี่ย แต่ดันเกิดเหตุการณ์โซ่หลุดออกมาจากจานหน้านะครับ ตอนนี้เราต้องใช้ตัวช่วยนิดหน่อยนะครับ พอดีผมเจอข้างทางกันมือเลอะได้นะครับ ยังดีที่รอบนี้ไม่ได้ติดนะครับ แก้ไขได้ไม่ยาก ไปดูตอนผมใส่โซ่กลับเข้าที่เดิมกันเลยครับ